สองบ่วงเลยนะ
กัปตันตำนี่ถึง
ทะเลนั่นใส่สองบ่วงเลย
สองบ่วงกับสองบ่วง อันนี้
บ่วงไอติม
หมู่เฮาใส่ปุ่นสองบ่วงสด
โอ้
แกงปุ่น เอจู เรียบร้อย กินข้าวแล้วก็ตำเมี่ยงสู่กันกินพี่น้องบัดนี้
เอาไปล้างก่อน เจ้าตันเขาจะกิน
สวัสดี สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้ว มื้อนี้เที่ยงแล้ว มาทันเขาเฮ็ดให้กินบ่เนาะ เดี๋ยวไปจอบเบิ่งพี่น้อง ว่าเขาสิเฮ็ดหยังสู่กินเนาะมื้อนี้เนาะ คือเงียบๆ เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปจอบเบิ่ง
ไปเค
ฮะ ผู้ใด จะเอะ
ให้คำ โอ้ย
อีหยังมื้อนี้ ตำบักแตงตัวนี้
ตำบักแตงจ้า
เก็บมาบ่ทัน
เผ็ด
เก็บมาบ่ทันตัวนี้
ชูรสใส่ไปหนึ่ง
ใส่ไหนก็นั่น
ใส่วะ สองพอแล้ว
ตำแซ่บๆเด้อ สิให้กินนำ เช้านี้ตำสู่กินคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยน ว่าตันท้องเสียบ่
เข้าห้องน้ำ
ตำบักแตงกับหยัง ทอดปลาบ่
ทอดปลา
จะกินทอดปลาอยู่หั่นนี่ เอาพี่น้องติดตามเบิ่งได้ครับ ตำมะแตงวันนี้พี่น้องเอ๋ย ตำ ตำ ตำ
ตำเองดอกคำตำ ตำแตงเค็ม
ฮะ นี่อยู่บ่ เอาน้ำตาลเสียบแม่ สตาร์ทแม่ พัดลมร้อนอบอ้าว
ยังพอเช้าวันเย็นอันนี้แบบมันฮ้อนว่ะ โอ้ เผ็ดอยู่บ่วะ
เอามาซิมมึงดู ตักมาจักซ้อนดู เป็นไง ซิมมึงก่อนพี่น้องเอ้ย ตำของสาวนิด ตำแตง
จะซิมก่อน
ตำแตง
โอ้โห บ่พอปลาแดกนิดนึงเนาะ บ่ส้ม
ส้ม ใส่รสปลาแดก ซ้อนหนึ่ง จวด
เวลาเฮากินตอนหน่อย พยายามสิบ่ให้มันส้ม
แซ่บบ่แซ่บก็ถ้าลองเบิ่ง
คือจางๆอยู่บ่วะ
จางก็ใส่อีก
เอาซิมมาตัวนี้
ว่าเฮาก็ว่ามันเป็นส้มหลายโพด
มันบ่ส้มเลยแม่
ฮะ เออ
จางแห้งนิด ใส่ไปได้อีก
บ่ได้มันปลาใส่น้ำปลาแดก เผ็ดอยู่เนาะ เอาอยู่ นี่ลอง
หด หด
เฮาสิเทลงนี่ตามเด้อ
หดเจนางก่อน เจนางสิตาย
ผักลืม หันว่าสิถ่ายผักแล้วว่างั้น โอ๊ย หาไปสรุปอันกับเห็ดก่อนเก็บ บักแข้งก็มีพี่น้องเออ แข้ง แข้ง
ฝาก
บักแข้ง เท เท จวดบัดนี้
ตัดไปกันย่าง
แซ่บ มาพี่น้องมาบัดนี้มา กินนำกันครับ
เห็นมันย่างอยู่ด้วยกัน
ตำแตงพี่น้อง กับข้าวปุ้น ปุ้นเป็นเข่งนี่จัง ร้านที่พากันเฮ็ดข้าวปุ้นให้เห็นซื้อปลาทูมา มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกัน เรียบร้อยแล้วครับ ทอดปลาทูมาแล้ว ทูแม่กลอง มาแล้วพี่
อาจารย์ไม่จ้ะ
รู้สึกว่าฉันร้อนเหลือเกิน เพราะว่าการทำงานวันนี้ โอ้ ต้องใส่เลยเด้อครับผม เพราะว่ากำลังขยับขยายหม่องนั่ง หาหม่องกินข้าวกินน้ำ นั่งแบ่งกันนั่งครับ เอา ก้อย ก้อยตอนเดียว <laughs> ก้อยตอนเดียวกับมีเนาะ
แล้วพวกเจ้านี่แซ่บ
แซ่บบ่
เนี่ยมันยังไง เนี่ยมันดี
เฮ็ด กิน ปลาทูฮ้อนๆ คือแซ่บเลยวะ คือแม่กลองพี่น้อง
แม่กลอง
เอิ้นพี่น้องกินข้าวนะ
มากินข้าวพี่น้อง
มาพากันเอิ้นแม่หน่อย
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ข้าวเที่ยงนำกันครับ มื้อนี้มีหลายอย่างหลายแนว ปลาทูตำแตง มีก้อยนำ แต่ว่าก้อยซื้อมาหรอก <laughs> บ่ได้เฮ็ดเองครับ
ตอนใหญ่ขนาด
ก้อยเด็ก
ก้อยเที่ยง
<laughs> ก้อยเที่ยง
มันซื้อมาหาเจ้าวัน เจ้ามัน
ตอนไหนวะ
วัน
ว่าเนี่ย
บ่
นั่งถ่าเจ้ามากินแน่
เฮาสิไปฮู้ว่ามาโตก็บ่เอิ้น
เฮานั้นยังต้มมะเขือได้ล่ะ พอดีเจ๊น้อยมาก ถ้าได้กินข้าวเลยนะ
เอิ้นเฮาก็บ่นั่นดอก ว่าเฮาฟ้าวเฮ็ดงานมันแล้ว
เอิ้นบอกเพิ่นสิมากินเนาะ
คันเฮาเฮ็ดหยังเฮาเฮ็ดให้มันแล้วตั๊ว
เจ๊น้อยมากอะ ไม่ได้กินต้มมะเขือ
ซื้อมาไสตอน
แซ่บเลยนะ แซ่บได้เนื้อไปใหม่ๆ เลย
อยู่หม่องใดวะ
โอ้โห มันได้ซื้อใส่บัวมันมาในใต้บ้านเฮา
บ่
เบิ่งอีหยังยายดาวขายกาแฟน่ะนะไก่กันแม่
บ่ ยายนั่นบ่ ยายนั่นได้ก้อยขายผมบ่
ขายไก่บ่ ขายของให้มาส่งมาเนี่ย
แม่น
บ่ คนนั้นบ่จัน
บ่แม่นคนที่ลุ่มลงมาอีกนั่นนะ
แม่
ลุ่มลงมา
ลงพลาสติก
โอ้ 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 ลงพลาสติก
ยายลงพลาสติก
บ่
เขาใส่เครื่องในพร้อมนี่ อิหยังตัน
ใส่ แต่มันบ่ปุ๋ย
บ่ บอกว่าคันบ่อยากเครื่องในก็บอกเพิ่นบ่ใส่เครื่องในเด้อ เพิ่นก็บ่ใส่ให้
นี่เครื่องใน
แต่ว่า
แต่เพิ่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บอยู่นี่
ว่านนี่แบบแดงๆ
เฮามักแนวนี้ล่ะ มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ จำไว้บัดนี้ไปซื้อ
กินได้กัน กินได้เขา
ใส่ทองชิมมันก็น่านะ
50 บาทได้หลายเลย
50 บาทบ่นี่ แม่น เราขายถูกเด้นี่ เขาขาย 60 70 พุ้นเด้
ทางพุ่นบ่แซ่บ ทางนี้แซ่บ ว่านนี่แบบคักเลยนะ
รสชาติคืออันเฮาเฮ็ดเลย แซ่บอยู่ เดี๋ยวหน้าเฮาจำไว้ จะกินก้อยตอนเที่ยงเฮาไปซื้อเนี่ย มีต้มบ่ ต้มเครื่องใน
บ่มี
ทางร้านมีแล้ว แต่
บ่แซ่บ
เขาจะให้ลาบ
อันนี้เราเฮ็ดธรรมชาติครับ
บ่แซ่บก็เติมชูรสบ้านเฮา บ่แซ่บ
นี่ล่ะก้อยเนี่ยมันจังอันนั้น
โอ้
ซื้อบ่เสียดายเงินนะ โอ้ย ตัวก็แบบมีดมาซอยกินไปหยัง มันตัวสิกัดคำเดียวโลด
หลายได้ 50 บาท
หลายหลายหลาย
ว่านนี่แบบเนื้องามเลย
เบิ่งแล้วก็เป็นตาหลายอยู่ เพราะเขาขาย 60 70 ปกติ
แข็งดี
ผมลงยัง
ถ้าเมียงบ่ ถ้าเมียง
มันบ่คืออยากนะ มันอยากบ่
ก้อยแซ่บบ่ จะคำก่อน ขนาดแช่เย็นยังแซ่บเลย กัน กูละคำ ก้อยซื้อมา แซ่บแซ่บพี่น้อง
มาไปซื้อสองเถื่อสามเถื่อแล้วนั่นล่ะ
บ่ โอ้ แสดงว่าเราขายตัวโดนแล้ว
ขายแต่โดนแล้ว ตอนมันจะมาบ้านเฮาก็ซื้อกินหน้าบ้าน
เฮาโอ้โห เฮาโอ้โห เขาซื้อมากินแล้ว
บ่สบายก็
สดเอา สดเอา ตำแกงหยอดน้ำปลาแดกที่อีก อันน้ำปลาแดกมันพอดีกันนะนี่ โอ้ พอละ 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 พอ มันพอดีตัวแม่
ไม่เฮาอัง
ท่านหยอดเจ้ากับปุ้นเจ้าหวดแซ่บ
ไม่ใครกินน้ำข่อยแล้วมั้ย
แต่ว่ากินละ
ขออนุญาต
ที่ว่าเนี่ยนายเขานั่ง
เออ
เวลาเรากลัวเราไปกินเหล้าเลยกินเหล้าเลยนะ
โอ้ย เพิ่นบ่ได้กินนำกัน ตอนเที่ยง เพราะว่าแต่อันนั้นเลิกก่อน
บ่ได้เอิ้น เอิ้นมีแต่ละว่า
แล้วเมื่อเราก็ไปกินผู้เดียว เราเขาบ่เอิ้นเราเนี่ยวะ
ลืม
เอิ้นกับละว่าเลย เขาก็คาดเลย
ค่านั่น ค่าผู้โทรศัพท์พอดี
เราก็เกรงใจเนาะ เอิ้นเราโลดตัว
เพิ่นย่างไปข้างๆ คุยโทรศัพท์
ปลาทูแม่กลองครับ
กำลังเคยกินปลาทูบ่เค็มบ่
น้องสื่อบ่เคยเค็มเนี่ย
ปลาทูแม่กลองมันแซ่บ บอกอันมื้อโตอยากฝากส่งเมือบ้าน โอ้ ส่งบ่ได้เนาะ ชื่อปลาทูแม่กลองนี่ส่งเมือเคอรี่
ไปตำเมี่ยงพระอีกสิกินบ่ตำบ่
ตำด้วย
ตำโลด ตำโลด มีคนกินแล้วน่ะ
เออ มันดุเนาะ
กินข้าวสองสามคำหนึ่ง
มันกินบ่หลายบ่ เขาสิเว้าความจริงเด้อ
แม่ผัวเขาจำดีเนาะ
เฮ้ย เขาสิเว้าความจริงเด้อ มันกินได้เดียวบ่ ตอนไฟดับมันมากินข้าวกับนั่นล่ะ ลาบดิบนั่นล่ะ มันหิวข้าว
จะพออันกินข้าวหน่อย
ทีแล้วมันก็ไปเลี้ยงงานนะ ก็นั่งเลี้ยงงาน
คันแม่นหมู่โตเอิ้นเฮาบ้านเฮามากินเด้ เพราะว่าคันว่ากินข้าวกับก้อยเฮาสิกินอยู่นะครับ
บ่คิดว่าคันเจ
เฮาสิมาลองชิมเบิ่งว่าก้อยเจ้านี่แซ่บบ่นะ
ฟ้างามมาเลยเมื่อวาน
เนาะ เนื้อมันเป็นตางามอยู่
คิดว่าคันเจน้อยทะเลมาแล้วซุปมะเขือแล้วจังเชิญเจ้า นี่พี่เรามา
ก้อยกุ้งก็แซ่บแซ่บเมื่อวาน
แซ่บบ่
แซ่บ คำตันสิตำเมี่ยงต่อ พี่น้องเพิ่นกำลังหาอันข่าตะไคร้มาตำเมี่ยงครับ เพิ่นนี่ เพิ่นนี่เฮ็ดนี่นัวเดึกเท่านี้นี่
ถึง
ถึงเลยบันเถาะ
หมอนี่เฮ็ดถึง ถึงใจเจ๊
อย่าย่องแกหลาย ตัวปานนี้ไอ้นี่ต้องสิบ่อันเฮ็ดสู่เฮากินเด้ ถ่ากัปตัน ถ่ากัปตันนี่อีกเด้
อันนี้มันเฮ็ดสูตรเจ้า
ก็เอาไปว่าก็ได้ ดึงสูตรกัปตันดอกก็ยังว่า มันถึงนะ
อันนี้มันหวาน มันใช้น้ำตาล
มันหวานเนี่ย
บ่ เฮาว่าส้ม
มันหวาน
บ่ส้ม
บ่ส้มนี่บ่ส้ม มันหวานยังเหมือนบ่นัว
โอ้ย
แซ่บ ไปแล้ว ไปแซ่บแล้ว
แซ่บคือเก่าล่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง กินข้าวท้องสำคัญหนึ่ง เพราะว่าตอนเที่ยงนี่กินบ่ค่อยหลายดอก เน้นยามมื้อแลง มาเบิ่งคำจันทร์ที่ตัดข่าตะไคร้ตำพี่น้องเอ้ยพุ่น ลำข่าก็งามงาม โอ้ย เดี๋ยวเท่านี้บ่ข่าเฮา โอ้ กำลังเกิดพุ่น กำลังเกิด บางนี้บ่ขึ้น สุดทำนี่ พอปลูกมา 4-5 ปีแล้วบางนี้ ต้องย้ายไว้ทางนี้
เวลาเรามาของไฟดับ
ห่วย บักหุ่งเตี้ยเฮาแม่นสิได้กินหมากอยู่ว่าวะ คือทั่งขึ้นแล้ววันนี้
มันถืกแดดเด้
เอานั่นมาใส่เด้อตัน ดินนั่น ดินที่มันเหลืออยู่ตะกร้า เฮาเห็นอยู่ถุงหนึ่งอยู่หั่น มาเทกลบเลย เอาอันนี้ก็มาคาไปจังซี่แหละ คาไปแบบนี้แหละ หอยจังบ่นั่น หอยจังบ่มาไต่มาเลีย มันจังจะได้กิน คันนั้น เพราะว่าต้นเอียงเดียวกันหอยเลย หอยอันได้ขึ้นได้ไต่แล้ว โอ้ย ตายเบิด เอาพี่น้อง เบิ่งวิธีตำมันข่าเมี่ยง คันตันที่ตำเมี่ยงสู่กิน
นี่บักเขือคืนด้วยกัน
ตำใส่บักเขือคืนบ่ ตำใส่บักเขือคืนบ่ แซ่บอีเด้อเนาะ เคยกินอยู่แต่กี้ ถ้าเพิ่นตำก็บ่กินนำเพิ่นดอกพี่น้อง เมี่ยงท้องบ่ค่อยดี เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่าตำเมี่ยงเป็นตากินเป็นตาแซ่บจังซี่นะครับ โอ้ย เบียดมาทางพี้ก่อนเด้อ มันเหลื่อมทางนั้น
เขาเจอน้ำเยซี่ได้กิน
เขาก็ซื้อน้ำเยซี่คือกัน กินบ่ได้ตอนตำแจ่วนี่
เพราะว่ามันจะหอมๆ เนาะ เขาใส่แกงหน่อไม้นะ มันนัวเดียว เอาเลยบ่ เฮ็ดมะเขือย่างได้ที่ตัวอย่าง
บ่ ซ้ำนี่
แล้วเจ้าตำบักแตงของพม่าใช่ไหม
แม่นแล้ว
อย่าว่า
ก็แม่นแล้ว เจ้าของกินน่ะเนาะ <laughs> เจ้าของกินเนาะ กินคาบสองมันสิแซ่บบ่
เอาตันมาตำให้แน่
ข่อยถือกินข้าวมื้อเช้า ข่อยไปซื้อไก่มากิน นั่งกินที่ผีหลังบ้าน ไปหอมเขา คนอ้วนไปหนา
รถไก่ย่างมาแล้วว่าข้าวสุกแล้วบ่
<laughs> บ่ว่าแต่คนสิอ้วนไปหน้าแล้ว มันมีหม่องอ้วนแล้ว มันสิแตกแล้ว
ไม่ไปได้อยู่
ไปได้อีกอยู่ตินี่
ต้องอร่อยโลด
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิขึ้นรถขึ้นเรือได้
เรือเนี่ยบ่กล้าข้ามไปแล้ว
โอ้ย ตาย
ไปขี่ผู้เดียวไปฮอดฝั่ง พาขี่ตำรวจ
เป็นหยัง
เพราะว่าคุมื้อเนี่ยเขาใส่บัก ตันเฮือบัก เขาบ่ได้ใส่เฮือพาย เฮือพายเขาบ่กล้าขี่หรอก แม่ เล็กๆ อันนี้เจลงน้ำ
โค้งเห็นไหม บ่กล้าขี่นำเราหรอก
ขี่เรือบ่
หางยาว
ขี่เรือบ่ตัน
แม่น
ถามว่าต้องได้เรือหางยาว เขาเคยถามอยู่
หางยาว
เจบ่แม่นหางยาวนะ
บ่ไป มันรับหลักๆ เลย 300 400 พุ้นเรือ
นั่น
เขานั่งในคนละโตละโตแม่ เป็นบักไสบักมัน
เออ รู้แล้ว มันได้รับเลย 300 400 พุ้นเรือนั่นน่ะ
บ่ มันรับเป็นห้าหกคน
ห้าหกคน คนละจักโลบัดนี้ เอา
หัว
เอาหัว
สองคนก็ 100 เหรอ อย่างต่ำนะ
เจ็ดคน
เออ เจ็ดคนก็ 300 400 เหรอ 300
มันบ่เป็นเฮือ
มันก็สิ 100 ได้ ข่อยผู้เดียว ผู้อื่นเขาก็สิ 60 โล
สองคน 100 แหม เจ้าก็บวกติล่ะ โอ้ย จะแม่นปึก เออ เฮ้อ เฮ้อ
คันเฮือหางยาวขี่ได้อยู่เจ๊น้อย แต่เฮือพายเฮาไปใส่มองน่ะ ขี่บ่ได้มันน้อย เราก็ตีงลกเล็กลกเล็ก พอดีตกน้ำ
ว่าให้เรานั่งกลางๆ อยู่ซื่อเด้อ เจ้าอย่าตีงว่าซั่น
อย่าเราย่านน้ำละ
อย่างเจ้าถามฟังไปฟังผุนเฮาต้องคิดแต่ขนาดเรือหางยาวยังกั้นใจลงอยู่
อันนี้ว่าเป็นหางยาวน้อยกว่านั้นเจ๊ ใส่ไม้พายนะ คันจะตีงพอดีจะตกน้ำ แต่หมู่เฮาบ่ย่านนะ
เฮาเคยข้ามแล้ว ข้ามไปบ้านหมู่โต ไปหาซื้ออันอิหยังเกาะ แถวเต็กไม้เต็กกี้เบียร์ลาวบอกขวดละ 20 บาท ซื้อมากิน
คุมื้อนี้บ่มีแล้ว
ไวน์อะ
ลังละ 400-500 อยู่เด้
เป็นขวด ใส่ขวดไวน์ เงินค่าเดียวแหม
ขวดละ 30 บาทหนึ่ง
น่ะ
ซุมื้อนี่ล่ะ ขวดละ 30 บาทหนึ่ง เห็นเขานั่นอยู่ เขากินงานเลี้ยงกันอยู่
ขวดใหญ่เด้
เออ
ใหญ่ๆ เขียวๆ
ขวดละ 30 กว่าบาท เป็นเงินไทยอ่ะ แล้วท่านเขาสิซื้ออันเป็นรถหกล้อไปลงได้บ่ งานแต่ละงานเนี่ย
เงิน 1,000 ได้เบียร์สองลัง
งานแต่ละงาน เขาเจ้าซื้อไปเที่ยวรถหกล้อพุ้น เอารถหกล้อใส่ไปเลย เต็มเลย งานแต่งงานดองงานนั่น เขาเฮ็ดดีเด้ทางนั้น
ผมเบียร์ลาวแซ่บ
แม่นบ่ เคยกินแล้วบ่
เคย แต่มันมีหลาย
แต่เบียร์ไทยโตก็ยังว่าบ่แซ่บ
มันแซ่บยาดอง
ไปร้านข้าวไม่กินยาดอง
เตี้ย
อันนี้ก็ยาดอง
ติดเป็นนางลำยองเลยเด้อ ติดยาดอง
เบียร์ลาวมันก็มีรังแซ่บเด้
แม่นบ่ มันมีทั้งแซ่บทั้งบ่แซ่บบ่ เบียร์ก็ได้
แม่น มันมีตัวขมก็ขม
เอา
เฮาสิมักแบบจืดๆ บ่ขมนั่นนะ มันบ่เมา
ดื่มเบียร์สวรรค์นะ
เฮาจะกินเวลาสงกรานต์
ดื่มเบียร์สวรรค์นะ ของมันหอม
เบิ่ง
หอม
ไปกินยามร้อนมันก็ตายทนตัว ต้องกินยามหนาวตัว
สงกรานต์นี่สิมากินอีก หาเงินไปก่อน
สงกรานต์นั่นเขาเจ้าม่วน
ม่วนได้มาเล่นสงกรานต์
เตี้ย
หรือว่า
เบียร์นำไปเด้อ
เขากิน ตื่นขึ้นเขานั่งกินเลย
เบียร์นำเนี่ย เห็นว่าก็ได้
เอาอีหลี บ้านนั่นบ้านนี่
เจ้าคือเคยไปล่ะ
ข้อยเห็นเขาลงเฟซเนี่ย
บ่
เจ๊ มึงเทื่อเฮาเมื่อนี่เฮากินเฮือนเฮา บัดต่อไป
มื้ออื่นไปกิน อ่ะ นี่ แม่น มื้อนี้กินเฮือนข่อย มื้อนี้ มื้ออื่นเฮือนนี่ เฮือนนี่ เฮือนนี่ เฮาไป
แม่น ไปเลยๆมีลำโพงนี่ก็แก่เป็นสองรถนะตันแก่ไปทางใดก็บ่คัก
บ่ บ่
เขาฆ่าแบ้ฆ่าหมู
สุดท้ายมาใหม่
บ่
เฮือนเฮากินหมู
ไปนำเด้อปีหน้าเด้อ โอกาสเด้อ โอ้ บ่รับปาก
ไป
เฮียนแล้วเหรอวะ เฮียนน่ะ
ยัง
มันสิมีหม่องนอนบ่หั่น
มี
เฮาบ่ไปนอนเด้เฮียนผู้อื่น เฮาอยากนอนเฮียนหมู่โต ให้หมู่โตขึ้นซะก่อน เฮาจั่งสิไป
มันจะเมื่อว่าไปนอนเฮือนพญานั่นเด้
บ่
เฮือนเฮากับปีหน้า
เฮาอยู่นำหมู่โตก็สิเป็นนอนเฮือนหมู่โตเนาะ เฮาอยู่นำหมู่โตไปให้เฮาไปนอนเฮือนผู้เฒ่าผู้นั้นผู้นี้ เฮาบ่ไปเด้
โอ้ย เฮือนก็ติดกัน
เอาเฮือนตัวกับนั่นติดกันบ่
ติดกัน
บ่
นี่เจ อันนี้สมมุติว่าเฮือนยายเนาะ เฮือนแม่ย่า ทางนั้นก็เฮือนลุงดำ ทางนี้ก็เฮือนเฮา
เอาย่ากันกลาง
แม่น
อยู่แผ่นดินพื้นเดียวกัน ที่เดียวกัน
มันเอ็ดตัวใดหั่น
เราอยู่ไกล
เอ็ดคำตันไหม เอ็ดคำตันไหม
เราอยู่ไกล
อ๋อ
แต่เราอยู่นำแม่เรา แต่เฮือนเราน่ะไกลอยู่เด้
ตัวนี้พา
เราไปปลูกดินหญ้า หญ้าเราให้ เมานะ ดินซื้อเองก็มี ว่าปลูกอยากอยู่นำหญ้า อยากอยู่ใกล้หญ้า เอาเลยเอาดินหญ้า
ป๊าด สุดสามคนนี่คือกินโดนแต่ว่า
อยู่ใกล้แม่ย่า
ใกล้พ่อ
เพราะคนย่านผีเลยว่าสิไปอยู่ผู้เดียว
20 นาทีเลยได้พากันนั่งกินข้าว เฮากินบ่ถึง 5 นาทีแหม เฮาอิ่มแล้ว
สดเอาอย่างเอาบ่ขนมจีน
เอา ทั้งปุ่นก็หั่น หั่นลงไป ใกล้ได้ตำแล้วบ่
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สิจบแล้วนี่
เอา ถ้าเบิ่งบัดตำข่าพี่น้องบัดนี้ ไป ตำเมี่ยงต่อครับ
ใส่มะขามเข้าไป
ขามเข้าไปนำ
เจ้าก็เห็นแสบ
นี่คือวิธีตำเมี่ยงข่าแล้วพี่น้อง ข่าตะไคร้ ใส่กระเทียมลงไป
จะเบิ่งดูใบงามงามอันนี้นะ อันนี้ใบชมพู
โอ้ ใส่ไป
เออ งามงามอันนี้ตรงอาบน้ำ แต่ว่าบ่มีน้ำ แสดงว่ามันมักน้ำว่ะ
เห็นบ่ ทั้งบ่มีน้ำมันบ่ขึ้นพุ่น
มันหั่นแบบน้ำตาลเป๊ะแล้วมันไม่เหนียวเลย
นี่มันจังแม่นนี่มันมักน้ำ นี่มันมักน้ำแน่นี่แหละ
นี่เขาบอกว่า
บักหุ่งสิได้กินอยู่ดอก เอาขี้ดินมากบ ขี้ดินนั่น
เอาว่าคันมัดไว้อันนี้คือเอาปนมัน
นี่ลงมา
เอาลงไปบัดนี้ จวดพี่น้อง เต็มครกเลย ครกหน่อยเนาะ คุณน่ะ เครื่องครกโลด เฮ็ดให้ไปกินเหลือนิดหน่อย
เขามาแกะกินหน่อย
ปานมะเขือคืนใส่น้ำ
หน่อยอ่อนก็มี
ตำให้มันแหลกแล้วพี่น้อง ตำให้มันมุน จั่งปรุงเครื่อง จั่งใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ปลาแดก มื้อนี้เฮาสิกินกับเมี่ยงกับหยังก่อน ถือไว้
หมากอ่อนได้ล่ะนี่
หมากหยัง มันก็เป็นน้ำดำซั่น
เอาก็หมากถั่วแห่ดำ
หมากถั่วแห่บ่
มันอ่อนได้นี่
มันเป็นสีนั่นเนาะ
แม่น มันเป็นสี
มันคนมาทันอารมณ์ คนอ่อนน่ะสีมันนั่น
ใส่ลงไป
เดียว
แป้งนัว ใส่ช้อนเดียวพอ สี่เทช้อน
บ่ฮอดหั้น
ใส่แล้วว่ากันเครื่องช้อน เว้ย ธรรมดา ปลาแดกลงไป พี่น้อง นี่แหละของแซ่บ
นี่เอาถุงให้นะ ถุงดีๆ นะ คุณแซ่บด้วยนี่
โอ้ จะแซ่บปลา
แม่ปลา
ฝานมะเขือคืนใส่น้ำครับ
หมดแล้วมาเลย
เขือคืนฝานใส่น้ำมันยังแซ่บ แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบอกสูตรมันแซ่บดีใส่เขือคืนนำ มันสิหอมมะเขือครับ แต่ก่อนกินอยู่เด้ แต่ว่าซุมื้อนี้กินบ่ได้พี่น้อง ท้องบ่ค่อยดี
คือกันกับคนกินตำเมี่ยง ถ่ายดีว่ะ
กินปุ๊บเข้าห้องน้ำปั๊บโลดแล้วข้อย ลงสีดี กินข้าวอิ่มแล้วก็กินนั่งตำเมี่ยงพี่น้อง เนี่ยนี่เป็นจั่งซี้ตั๊ว ตัวที่อันได้กินก็ลงทำงานพอดี
ตำเมี่ยงก็เอานั่นจานมาให้ลูก
หอมห่วยๆ นั่นน่ะ สิเจียงยังพอมันสิส้ม แต่เขาเจ้ามักอยู่ดอกว่าส้ม ข้อยบ่มัก เฮาบ่มัก ตำหยังก็ตาม ใส่น้ำตาลนำเล็กน้อย เอายั่วบัดนี้ โอ้ คือสั่น ปกกินปกเล็กปกเล็ก อ่ะ เอาพี่น้อง มาลองเบิ่ง ชิมก่อน เดี๋ยวชิมให้พี่น้อง แต่ว่าบ่กินหลายดอก ท้องบ่ค่อยดีครับ แซ่บหรือบ่แซ่บไปดู
ชอบปลาแดก
ปลาแดกอีกไหม นิดนึง แซ่บเหรอ ไม่ใช่หลายเลย อีก
เฮ็ด แม่นอยู่ เฮ็ดให้กิน แต่ก็เว้าแหน่จักหน่อยเนาะเจเนาะ คำตันบ่เฮ็ดตรงเจมันเป็น <laughs> ซอยทางอันนี้ <laughs> แม่นอยู่ว่าดุนะ ไม่ใช่ว่าเฮ็ดให้กินกะติ เฮาเว้า เฮาบ่ได้ติได้ ตาเฮาเว้าให้ฟังซื่อ
ติ ติ
เรื่องขยันก็สร้าง
บ่เฮ็ดติเป็นพี่น้อง
เออ ไปนั่งที่ขอทาย
มาอีกกันนะ มันหันแซ่บบ่เด้ ตามบนจานขาดปลาแดกนิดนึง ซิมก็อย่าซิมหลาย
บวกหนึ่งรอด
อ้าว แจ๋ว แซ่บ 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 พี่น้องแซ่บ อ่ะ ไปกินนำกันครับ เราบ่ได้กินนำดอกหวะ เอ จู เรียบร้อย กินข้าวแล้วก็ตำเมี่ยงสู่กันกินพี่น้องบัดนี้
เอาไปล้างก่อน เจ้าตันให้กิน
อ้าว เรียบร้อย อ่ะ กินบัดนี้ นั่นนะ แซ่บบ่ แซ่บแล้วอะ ข่อยว่ามันแซ่บแล้วครับ ตันเฮ็ดสุดยอดดี
ๆ ตันแซ่บอีหลี
สิพาเปิดร้านตำบักหุ่ง ร้านตำนี่ ขายหน้าบ้านบ่หึ
คักกว่ามื้อนั้นเนาะ เพราะว่ามันเปรี้ยวเจ้
เฮ็ดหยังก็
แซ่บอีหลี
แซ่บก็กิน ข่อยซิมเบิ่งสองคำ ข่อยก็อัน ท้องอัน แบบมันบ่รับเนาะ มันก็เลยกลายเป็นท้องแล่นวุดวัดวุดวัด แต่เห็น
กินกุ้งเต้นมันเป็นอันนั้นแหละนะ ท้องนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เห็นเพิ่นกินแล้วก็
นี่ขนาดบ่มีบักปลาแดกเนาะปลาแดกที่คัก
อยากอยู่ อยากกินนำบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าคือบอกคือเว้าล่ะ ท้องบ่ค่อยดีครับ
นี่เสียเบิ่งเนี่ย
ผู้กินได้ก็กิน ผู้กินได้ก็กิน ป๊าด แซ่บเลยว่ะ คนกินแซ่บ
นะครับ
น้ำตาลตำแล้วก็วางยาบ่กินคือกัน <laughs> ยืนยิ้มปุยๆ
จะค่อยให้
วางยาแล้วคำตันเฮา
ใส่เข้าไปชูรสนะตัวเองบ่กิน
แซ่บบ่หั่น นั่น
มันว่าอะไรของมัน
ห้ามบ่ทัน ห้ามเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะตัน บัดกินแล้วป๊าด แซ่บ
ดึงออกก็บ่ออก
ดึงหูออกก็บ่ออก อย่ายอก อย่ายอกโลด
ปลาทู ปลาทู เดี๋ยวไปเฮ็ดอันนั้น
ยับมาอีกอัง เน็ต
ยับมา ไม่กินกับนี่
คำตันนั่งนำ
ไปกินกับจังหวะ
มันยับยากหลายติ
ตันมันตกไปเลยนิดเดียวหนึ่ง
เสียบนะ
กินจะค่ำกันนะ
แซ่บ มันเปรี้ยว
เดี๋ยวเขาถือว่าวางยาเขากินเนี่ย เออ ป๊าด
มาแก่
เอาเว้าอีหลีเด้ ท้องบึดบัดบัดเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ มื้อนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ